รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
มาดูก่อนบ่ายคลายเครียดมุกปีนั่นเนี่ยเชิญยิ้มเชิญหาจะอยู่จนเป็นตำนานสร้างความสำราญสุขสันต์หรรษารุ่นใหม่รุ่นใหญ่ยังเก่ามุกไม่มีเก่าเขย่าลีลาเน้นเน้นเล่นให้ทุกตับเชิญชมเลยครับหาแน่แม่จ๋า ก่อนบ่ายก่อนบ่ายคลายเครียดก่อนบ่ายก่อนบ่ายคลายเครียดจะเหงาจะเศร้าจะเครียดคลายความซีเรียสได้ทุกเวลาก่อนบ่ายก่อนบ่ายคลายเครียดก่อนบ่ายก่อนบ่ายคลายเครียดก่อนบ่ายจะคลายความเครียดให้หายซีเรียส เพื่อคุณได้หา
เจ นี่ไหมลูก
ว่าไงคะ
ส้มตำวันนี้อร่อยไหมลูกที่แม่พามากินนะ
อู้คุณแม่ขาหนูว่านะคะส้มตำมันไม่ค่อยเท่าไหร่หรอกค่ะแต่ น้ำปลาร้าที่ใส่ในส้มตำอะคุณแม่ขา
ทำไมลูก
อร่อยมากค่ะคือแบบว่าโอ๊ยมันตาสค่ะมันตาสมากเลยค่ะยี่ห้ออะไรคะคุณแม่อยากจะซื้อกลับบ้านจังเลยค่ะ
หรอ
โอ้ยนี่ไงคะยี่ห้อนี้ไงคะน้ำปลาร้าเชิญยิ้มน้ำปลาร้าอารมณ์ดีการันตีความแซ่บอร่อยคุ้มเข้มข้นทุกเมนูเลยค่ะบอกได้เลยนะคะน้ำปลาร้าเชิญยิ้มของเราเนี่ยซื้อไปกินก็แซ่บหลาย
อืม
รับไปขายก็รวยค่ะ
อุ้
คุณแม่ซินดี้อยากได้น้ำปลาร้าค่ะ
ย ว้าย อุ้ยตายแล้ววันโกนก็ไม่ใช่ทำไมออกมาหาส่วนบุญอีกแล้วล่ะอืม
ไม่ใช่เจ้าที่ค่ะ
นี่แกจะมาใกล้ฉันเกินไปขยับไปขยับไปเลย นี่ นางซินดี้ แกบังอาจได้ยังไงมาเรียกฉันว่าแม่ฮะแกมันก็แค่ลูกไพร่ เรียกฉันใหม่สิ
ขอโทษค่ะคุณนายรูเบี้ยว
อ่า
รูบี้ค่ะ
อุ้ยตายแล้ว
ว่าฉันลูกเบี้ยว
ดูอย่างเงี้ยลักษณะอย่างเงี้ยแม่เลี้ยงชัดๆเลยนะเราเนี่ย
นี่ลุงคะ
ลุงเนี่ย ลุงอะไร
ค่ะค่ะขอโทษค่ะอย่ามายุ่งเรื่องของครอบครัวไม่ใช่เรื่องของป้านะอย่ามายุ่ง
อุ้ยตาย นี่ นี่นี่แกจะมาไล่ฉันได้ยังไงก็นี่มันร้านฉันเอาว่าพวกแกเนี่ยรีบกินแล้วก็รีบออกไปได้แล้วมาทะเลาะกันอยู่ได้ เออ
เจ๊คะยังไงซินดี้ก็ต้องกราบขอโทษแทนคุณแม่และน้องด้วยค่ะ
แม่อีกแล้ว เรียกฉันว่าแม่อีกแล้วเรียกฉันใหม่
คุณนายรูรูบี้ค่ะ
โอ้ย โอ้ยโอ้ยหนู โอ้ย
เฮ้ย ทำไมกล้วยฉาบขายไม่ได้นะไงเนี่ยเป็นอะไร
โมโห
โมโหจะพูดก็พูดจะอะไรก็เอาซะอย่าง
เออนางซินดี้ เธอไม่มีสิทธิ์เธอไม่มีแม้แต่มีสิทธิ์ จะมาเรียกฉันว่าน้องสาวฉันไม่มีพี่แบบแกอย่ามาสะเออจำไว้
ค่ะ
อะไรนี่เลิกทะเลาะกันได้แล้วนะถ้าแกไม่หยุดทะเลาะกันแล้วก็ฉันจะไล่แกออกจากร้านฉันไปให้หมดเลย
อืม ไม่ไปอ่ะ
อ้าวทำไมไม่ไป
ก็เพราะว่าวันนี้นะ มีมี่ลูกสาวฉันเนี่ยได้นัดมาดูหัว
อ่าแล้วทำไมไม่เอาเอาหัวกระไส้มาเอาตัวมาทำไมเนี่ย
ดูตัวค่ะดูตัว
เฮ้ย มาดูตัวจ้ะนัดมาดูตัวกับผู้ชายลูกสาวฉันสวย
เออ อ๋อมีผู้ชายนะมาดูตัว
ใช่
เอาอย่างนี้แล้วกันนะ
อืม
ก็นั่งกินกันดีๆแล้วก็อย่าทะเลาะเบาะแว้งกันนะจ๊ะกรุณาอยู่ในความสงบด้วยค่ะ
ก็ได้ค่ะนี่
เออ
คุณป้าขา
อะไรจ๊ะ
หนูอยากจะกินหมาปลาลูอะค่ะ
หมูปลาร้าหรือเปล่า
เออนั่นแหละค่ะ
อ่าได้จ้ะจะ
อยากจะกินน้ำปลาลิ้มเชิญยานะคะ
น้ำปลาร้าเชิญยิ้มจ้าแล้วหนูจะเอากี่จานละจ๊ะ
จ้า อืม เจียวยานจ้ะ
จานเดียว นี่มุกอะไรนักหนาเนี่ย ฮะ
ก็เพิ่งมาก็อยากเล่นเยอะๆ
อ๋อ ทำไมกลัวไม่ได้มาหรือไง
กลัวไม่ได้มาอีก
แต่ถ้าเล่นอย่างนี้อาจจะไม่ได้มาเลย
มาสิคะ
สะดุ้งอ่ะเดี๋ยวจัดให้แล้วกันก็เอาอะไรนะ
ค่ะ
หมู
หมูปลาร้า
หมูปลาร้าอ่าแต่ต้องใส่น้ำปลาร้าเชิญยิ้มเนี่ยนะ
ใช่ ต้องใส่น้ำปลาร้าเชิญยิ้ม
อ่า
ข้าวเหนียวเอาไหมข้าวเหนียวเอาไหม
เยอะๆหนูอ่ะไม่กินข้าวเหนียวหรอกค่ะเพราะว่าข้าวเหนียวน่ะต้องให้นางซินดี้มันกินคนเดียวพอกินแต่ข้าวเหนียวเธอเธอ
เอ้ย โถแม่คุณเอ้ย ช่างน่าสงสารเหลือเกินนะเออโถ นั่งร้องห่มร้องไห้เอ้ยหนูกินข้าวเหนียวได้ใช่ไหม อ่ะเอาให้กินข้าวเหนียวหนูก็กินอ่ะป้าก็ไม่รู้จะช่วยยังไงอ่ะลูกกินข้าวเหนียว
ข้าวเหนียวเปล่าเหรอคะ
เอางี้ป้าก็สงสารนะเป็นลูกเลี้ยงเขาก็ถูกทรมานใช่ไหมเนี่ย
ค่ะ
โถนี่วันๆที่สงสัยโดนเขาตบเขาตีนี่สงสัยไม่ได้ตบอย่างเดียวหน้าเละขนาดนี้คงโดนเตะไปด้วยใช่ไหม
เจ๊เบียบอย่าบูลลี่หนูสิคะ
อ๋อเอาจ้าจ้าเอางั้นอ่าได้กินไปก่อนแล้วกันนะ
ค่ะ
นี่นางซินดี้ลุกขึ้นมา เธอนี่ไม่ก้าวร้าวกับป้าเขาได้ยังไงฮะพูดจาแบบนี้ได้ยังไงมาบูลงบูลลี่อะไรฮะอย่างเงี้ยเธอน่ะมันต้องสอนสั่งตบ
ตบสั่งสอน
ทำอะไรนะตบสั่งสอนอุ้ยจะทำอะไรกันเลยค่ะฉันขอร้อง
ใช่ อย่างนี้ต้องตบสั่งสอน
เฮ้ย
ซินดี้ หันทางนี้สิ
อะไรอ่ะ
หันทางนี้สิ ก็หนูตบทางนี้อ่ะ
เขาทำไมอ่ะ
ตามมือสิ
ผิด
ผิด
เขาหันถูกแล้ว
อ่ะ
อย่างนี้ดิ
อะไร
หลบหลบเขาหลบมันหลบมันหลบ
อย่างเงี้ย
เอ้า
เขาว่าเขาว่าหนูหันคนละทาง
ก็เขา
หันผิดนะคะ
ค่ะ
หันผิดนะคะหันถูกแล้วตบไม่ถูก
เอ้า
หนูตบไม่ถูกยังไงหนูก็ตบแล้วก็ต้องหันตามมือหนูสิ
ให้ตลกมานานยังเนี่ย
ก็รู้เขาพอสมควร
ตบตบไม่เป็นไงมัน
ตบยังไงอะคะ
ตบให้ดูเมื่อกี้พี่หันทางไหนฟัดตรงนี้ใช่ไหม
ค่ะ
ไม่ยากเดี๋ยวตบให้ดู
ไหน
สิ่งนี้ฮะแกยังมาต่อล้อต่อเถียงไปว่าผู้ใหญ่เขาอย่างนี้ได้ไงแกอย่างนี้ต้องสั่งสอนฉันต้องตบแกเฮ้ย ฟัด นี่อย่างนี้แค่นี้เอง
ฮะ ไปลูกลองดูสิ
อืม นางซินดี้
แต่ไปยาก
อย่างนี้ไม่ต้องตบสั่งสอน
น่ะ
เอ้า
อันนี้ไม่ใช่แล้วแหละ อันนี้คุณมัน
จะทำอะไรซินดี้นะคะ
โอ้นี่นี่อย่าทะเลาะกันเลยไปนั่งเลยนะเดี๋ยวถ้าตีกันอีกทะเลาะกันอีกจะไล่ออกไปทั้งคู่เลยหนู
ใจเย็นๆลูก
คะ
มันมันนี่ลูกโถเอ้ยแม่คุณช่างน่าสงสารนี่โดนเขาทรมานขนาดนี้ทำไมยังไปทนอยู่เขาล่ะลูก
เจ๊เบียด ก็ต้องทนอยู่ค่ะเพราะไม่มีที่จะไปไหนค่ะคุณเจ๊เบียด
เอางี้แล้วกันนะเอางี้ให้พวกเขากินไปแต่ส่วนหนูเนี่ยเดี๋ยวป้าเออเอางี้ อ่ะ หนูเอาไก่ไปกินลูกนะป้าก็ให้ได้แค่นี้แหละ
ไม่
อ๋อไม่กินเหรอจ๊ะ
ไม่จนเกรียมแล้วค่ะ
อืม ก็กินไปก่อนเอางี้หนูกินนะกินที่นี่นะอย่าล่าไปกินในน้ำมันกลับตัวยาก กินนะลูกนะ
อย่าแกล้งหนูสิคะคุณ
กินไปกินไป
ไม่เลยไม่ไม่เอามาเลยนางซินดี้เธอไม่มีสิทธิ์กินเธอกินไม่ได้เธอไม่มีสิทธิ์เพราะมันชนชั้นต่ำเธอไม่มีสิทธิ์กินเข้าใจไหมเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
นี่เอาดิเอาดิ
เฮ้ย
หลบละหลบล้อหลบละหลบล้อเออ
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยโอ๊ย นี่แกเป็นใครฮะแกมีสิทธิ์อะไรมาตบตีลูกสาวของฉัน
นี่นี่เดี๋ยวก่อนนะแกพวกแกนี่ไปกันใหญ่โตแล้วฮะ นี่ฉันจะบอกให้ว่าไอ้นี่เป็นใครเขาไอ้นี่มันคือไอ้หนุ่มตู้เพลงมันอยู่ในตู้เพลงและถามจริงออกมาทำไม
อืม อืม
อ้าวผมทนดูไม่ได้ที่ไอ้สองแม่ลูกเนี่ยรังแกน้องซินดี้เขารังแกคนไม่มีทางสู้
โอ้ยไอ้เรื่องนี้มันก็ไม่เกี่ยวกับแกแกมีหน้าที่ร้องเพลงมาอยู่ในตู้นู่นไป
โอ้
ไปสิ
โอ้ไปได้แล้ว
ให้ให้อยู่ในตู้ด้วยเหรอ
เออ
แคบก็แคบร้อนก็ร้อนต้องอยู่ในนี้อีกนานไหมเนี่ย
อ่ะก็อยู่จังหวะจะมีใครมากดเพลงแล้วแกก็ร้องเพลงให้เขาฟัง
เออเอา
เออแค่นี้แหละ
ร้องเพลงเป็นไหม
ก็เคยร้องอยู่
เออแล้วยืนทำอะไรป่ะ
ไม่ได้ทำอะไรไม่มีบทแล้ว
เออไปเข้าไปอยู่ในตู้ด้วยกัน
เขายังเล่นอยู่เอางี้ละกันฉันเนี่ยเสียงดีสุดแล้วคาราโอเกะร้องทุกวันเลยไปไปร้อง
เฮ้ย
เจ๊ต้องเฝ้าร้าน
โอ้อย่าไปยุ่งครับแกเข้าไปได้แล้วเข้าไปเข้าไปเข้าไปนั่งให้เรียบร้อยแล้วก็อย่าทะเลาะกันด้วยเข้าใจไหม เออ
นี่ทะเลาะเหรอฮะ
เอางี้หนูตอนเนี้ยบรรยากาศมันอย่างเงี้ย หนูก็เปิดเพลงฟังไปก่อนก็ได้
อุ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวซินดี้เปิดเพลงนะคะ
อืม
ได้
อะไรหนู
หนูไม่ได้กดเพลงนี้ค่ะอย่าแกล้งหนูสิคะ
หนูจะไปกดทำไมตู้นี้มันมีอยู่เพลงเดียวเอางี้เดี๋ยวป้ากดให้แล้วกันนะไปนั่งฟังตรงนู้น
หากว่าเธอผ่านมาได้ยิน เพลงนี้
โอ้โห เพลงเพราะมากเลย
คาดว่าเธอก็คงรู้ดีว่าเป็นฉัน
เออสุดยอด
มอบให้เธอ คนเดียว อาจไม่เกี่ยวแต่สำคัญ เพราะฉัน นั้นอยากให้เธอได้ฟัง ที่เฝ้าแต่โทรโทรไปหาเธอ เรื่อยเปื่อย เหนื่อยก็ยอมก็ใจชอบเธอ
เอ้ยเพลงก่อน เอาเอาเฮ้ยไอ้เจ้าชาย
ฮะ
อะไรเนี่ยออกแล้ว
แพ็คน้ำปลาร้าเชิญยิ้ม
โอ้โห ไม่ใช่หน้าที่เรา
อ้าว
เนี่ยเข้าฉากแล้วตี
ก็ไม่รู้ว่าไม่มีใครให้คิว
ให้คิวไหนนะถ้าไม่ออกไปนั่นมาร้องจบเพลงเลยเนี่ย
อ๋อแล้วโอเคโอเคไปไปเฮ้ยไปไอ้เจ๊กไอ้เจ๊ก
เออออกได้แล้วออกได้แล้ว โอ้
ไปได้แล้วเร็ว
ถึงแล้วเหรอ
ไอ
ดนตรีดนตรีดนตรี
เออดนตรีมา
อ้าวไม่มีใครให้คิวเหรอ
โหเต้นสวยมากเลยอะ โอ้เจ้าชายเก่งจังเลยค่ะ โอ้สุดยอดค่ะ อ้าวเออถึงอยู่กับที่โอ้โห
อ๋อคำคำนับเหรอคำนับ
ทำไมอะ เริ่มอายุเยอะแล้วพอหมุนหน่อยเดียวความดันขึ้นแล้วเนี่ยเราอะ ใครคะ
คนนี้เขาก็คือเจ้าชายซาอุกาฮินะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ได้แล้วครับ
ขอโทษนะคะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งเจ้าชายนี่เขาชื่ออะไรคะ
ซาอุกาฮิมานาฮิ
โอ้โหอันนี้มันยาวไปชื่อเล่นสั้นๆมีไหม
นา
มาด่าฉันทำไมเนี่ย
อาจจะไม่ได้ด่าชื่อเล่นของเขาไงสั้นๆอืม
อ๋อนี่เป็นเจ้าชาย อุ้ยตายแล้วเจ้าชายมาก็ดีแล้วค่ะเออนี่มีผ้าปูที่นอนอะไรใหม่ๆไหมคะเนี่ยลูกขาดไปหมดแล้วค่ะ
เอ้ยอีนี่ฉันไม่ใช่แขกขายมุ้งผ่อนมุ้งนะแต่ถ้าเกิดสนใจฉันมีพัดลมสี่ใบราคาดีนี่เดือนละสามร้อยผ่อนวันละยี่สิบบาท
อ่ะ เฮ้ยอันนี้ก็หายเหมือนกันเอออุ้ยตาย
มุ้งผ่อนเดือนเท่าไหร่คะ
เออ
มีมุ้งอยู่สองมุ้ง
อ่า
มุ้งเสือมุ้งยุงแล้วจะเข้ามุ้งไหน
yes ทางทุก
เข้ามุ้งเสือ
ฮะ
เข้ามุ้งเสือค่ะ
เอาเข้ามุ้งเสือ
เออ
เอา
นี่อันนี้ต้องเข้ามุ้งยุง
ทำไม
เข้ามุ้งเสือเข้าไปให้มันกินเหรอ
เอาไปเข้า
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาใหม่ก็ได้
เออ
มีอยู่สองมุ้ง
มีมุ้งอยู่สองมุ้ง
มุ้งหนึ่งใส่ยุงอีกมุ้งหนึ่งใส่เสือ ฉันจะเข้ามุ้งไหน
อุ้ยเจ๊เบียบถ้าเข้ามุ้งเสือเสือมันก็กัดตายอะสิถ้ามุ้งยุงนี่ยังพอตบตีได้
ฮะ เออ เออ
เข้ามุ้งยุงค่ะ
โอ้ยจะเป็นฉันฉันไม่เข้าไปหรอกฉันนอนอยู่ข้างนอกนู้น
เออแล้วเข้าไปทำไมบ้าเปล่า
เออ
ไม่น่ามาซื้อ
เออ
โง
มุ้งมาเล่ย
จริงเลย
เออ เดี๋ยว นี่เป็นเจ้าชาย
เจ้าชายครับเจ้าชาย
เจ้าชายอ่ะ
พระเจ้าอับดุลพระอเรชพระจิพระเจปุพระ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 
เออเจ้าชายว่าอะไรคะ
เจ้าชายเขาบอกว่าคุณหนูน่ะสวยเหมือนตำปูปลาร้าครับ อ๋อสวยเหมือนนางฟ้า
อ๋อ
ราชปะระบบอะไรยาบระระบุระบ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 ระ
อ๋อเจ้าชายว่าอะไรคะ
เจ้าชายเขาบอกว่าอยากจะชวนคุณหนูเนี่ยเอามาเต้นรำแล้วก็คลุกเคล้ากับปลาร้าครับ
โอ้ย นี่เป็นผลปลาร้าเลยเนาะ
จะไปจะจำบุญบุ
นี่ไงนี่ไงก็เต้นได้นี่ไงนี่ไง
อ๋อปลาร้าเชิญยิ้มปลาร้าอารมณ์ดี
ในจังหวะจำบาจำบะ
อ๋ออยากเต้น
ที่บราบราบราน่ะ
ก็คือที่มานี้ต้องการอยากจะหาสาวงามเต้นรำกับเจ้าชาย
ใช่ครับ
อัปรตาปะโมปะเมสัมเป
โอ้ย ง่ายๆนะเราเราก็หมดไปมีอะไรกันไม่รู้
โอ้อีนี่ไม่ง่ายนะนายลองพูดดูสิจ๊ะ
โอ้จะแหมมันจะยากแค่ไหนอลังปองจังเป๊กเอาไม่ได้
โอ้ไม่ได้ออกเขมรแล้วน่ะ
ยาก
นี่อะไรจำป้องจำเป๊ะ
อ่า
อะไรปะอะปะโมอะปะเมสัมเปอะไรลุนเดอะปะแม่อาจารย์อาจารย์
อ่าฮะ
เขาว่าไง
เอาว่าไรว่าไรเราว่าว่า
เฮ้ย ให้มาแปลเหมือนมันดิ
คุณชายเขาบอกว่าตอนนี้ข้างนอกเนี่ยฝนตกดังป๊อปแป๊ะป๊อปแป๊ะ
อ๋อ
แปลได้สั้น
อัประตะมุอาจจะไม่อะไรจะบุอะไรตุ้มตุ้มตุ้ม
อืม ไอ้เบรไอ้เบรไอ้โฟไอ้เบรไอ้โฟจะมาจะมาจะมาเต้นรำกันหมอ
อ๋อ คือเขาอยากได้ผู้หญิงผู้หญิงงามไปเต้นรำกับเจ้าชาย
เจ๊เบียดคะ
อะไร
หนูว่าเต้นเถอะค่ะมันเริ่มมั่วแล้วค่ะ
อ๋อ
เดี๋ยวผมไปกดเพลงให้เจ้าชาย
ดีมาก
เจ้าชายเต้นรำนะ
เหมือนไม่ได้มาด้วยกัน
ตุ้มปะ เยอะ
ไปลูกไปเลยลูก
เพลงมา
เต็มที่นะลูกนะ
โอ้โห เดี๋ยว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 นี่ทำอะไร
คำนะ
ไหน
โค้งโค้ง
ลูกฉันสอนมาดี
โอ้ เรียบร้อยมากคำนับหัวติดผืนเลย
อืม ใช่
ดนตรี
อ้าวเพลง
ไปลูก
จะโดนตบนะ
เป็นการเต้นแบบลีลาศค่ะ
ใช่ครับ
โอ้ยศิลปะแบบสวยงามนะคะจินตลีลาค่ะ อ่า อ่าโอ้ตายมีการโดน ว้าย โอ้ย นี่ นี่จะมาเต้นหรือจะมาฆาตกรรมกันคะ
ตายแล้ว ลูกสาวฉัน
โอ้โห
โอ้ยเก้าอี้เป็นอะไรไหมเนี่ย
โอ้โหนี่ยังเต้นได้อีก
โอ้
เฮ้ย
นี่เธอ
โอ้
เป็นรอบบิดแล้วรอบบิดแล้ว
เขาหยุดแล้วค่ะเชิญเจ้าชายทางนี้ค่ะ
อะไรอะไรคือล็อบบิด
นี่ไงเขาเต้นอย่างเงี้ยรอบบิดไงนี่ไง
เขาเรียกว่า popping
อ้าวเหรอ
อ๋อป๊อปปิ้งค่ะ
รองเท้าหายค่ะ
เต้นยังไงรองเท้าหายอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเรียบร้อย
ชาแนลชาแนลหายค่ะ
โอ้รองเท้าชาแน
ชาแน
เป็นไป
ลซะด้วย
ลหาย
ได้ยังไงเมื่อกี้ยังเต้นอยู่เลย
ตายแล้วตายแล้วอย่างนี้ลูกแป๊บนึงหนังซินดี้ มานี่เลยนะมานี่ แกต้องรีบไปหารองเท้าให้ลูกสาวของฉันเดี๋ยวนี้
ค่ะคุณนายรูบี้
อืม
ดูสิหนูมันอยู่ที่ไหนมันเต้นอยู่แถวนี้แหละเมื่อกี้เนี่ย
หาให้เจอนะ
อุ้ยแถวนี้ไม่มีแถวนี้ไม่มี เมื่อกี้หมุนแถวนี้ใช่ไหมคะ
ไม่เห็นค่ะสงสัยกระเด็นไปไกลแล้วอะค่ะ
กูตายแล้วลูก ยังไงอะ
ถามสิ
กูชี่หายค่ะ
อะไรนะ
รองเท้าอะไร
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่เราสูแล้วรองเท้ายี่ห้ออะไรเนี่ยเดี๋ยวกุชชี่หรือชาแนล
ข้างซ้ายชาแนลข้างขวากูชี่
อ๋อแล้วใส่คนละข้าง
คนละข้างโอ้ ไม่เป็นไรครับรองเท้าคู่นั้นเนี่ยธรรมดาเกินไป
ทำไม
วันนี้คุณชายเนี่ยได้เตรียมรองเท้าแก้วมาให้เลยครับ
พระเจ้าปาโมพระอเบะจะอโปอเบะ
เอามันบอกแล้วไม่ต้องพูด
อ่า ไม่ต้องไปหาเลยครับนี่มีรองเท้าแก้วมาเฮ้ยรองเท้ารองเท้าแก้วอยู่ไหนวะ
เออเดี๋ยวดูรองเท้าแก้วดูเจ้าชายรองเท้าแก้วมาเร็ว
เฮ้ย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 
นั่นตีนค่ะ ไม่ใช่ค่ะ
เร็ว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 
เฮ้ยเร็วเร็วเฮ้ย
เร็วเร็วเฮ้ยเร็วเร็วเร็วเฮ้ยเร็ว ว้า
ตุ๊กแก
ไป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 
ไหนไหน
ไป
เจอยัง ว้า ทำไมแล้วเอารองเท้ารองเท้าเออรองเท้า ว้า โอ้ยเฮ้ยอันนั้นถูกแล้ว
เฮ้ย ถูกแล้ว
อันเมื่อกี้ถูกแล้ว
อ๋อ
เออ
โอ้ยเหนื่อย
อุ้ยตายรองเท้าแก้วจริงๆด้วย
นี่ครับรองเท้าแก้ว
อุ้ย
นี่องค์ชายได้เตรียมรองเท้าแก้วมาไว้ให้กับคู่ครองขององค์ชายวันนี้โดยเฉพาะเลยครับ
โอ้ย
เชิญทุกท่านมาสวมใส่
เท่ากับว่าเจ้าชายมาหาหญิงงามที่ใส่รองเท้าข้างนี้ได้ใช่ไหมคะ
พระเจ้าปามนะ
อ๋อ อ๋อใส่ทั้งคู่เลย
จิปะระจะปะจิ
อุ้ย ถ้าอย่างนั้นฉันจะ
ลองทีละข้างก่อน
ฮะปะระตะบุระบุ
โว้ยรู้แล้วว่าเอารองเท้ามาให้ลองอันนี้ฉันขอลองก่อนเลยนะคะ
เจ๊จะลองเหรอคะ
อ้าวฉันก็มีสิทธิ์นี่ทำไมนี่มาร้านฉันฉันก็มีสิทธิ์สิขอลองก่อนนะคะ
ไม่อย่ามานี่เลย
เอา เอาอะไรอ่ะ
ฉันฉันจะร้องเอง
คุณแม่คะ
อะไร
จะแย่งผัวลูกเหรอไม่นะ
ลูกนาทีนี้ไม่มีใครที่จะไม่อยากตกบ่อน้ำมันหรอกนะ แม่ก็อยากเหมือนกันไหนลองดูซิ
อะไม่ได้ไม่ได้ ไม่ได้
มันจะได้ยังไงป้ามันใส่ไปทั้งรองเท้าเนี่ย ไม่ได้ไม่ได้ออกไป
ไม่ผ่านครับไม่ผ่านเอาคนต่อไปครับ
คนต่อไปค่ะ
คนต่อไปมา
จะใส่รองเท้าโอ๊ย
อะไร จะใส่ก็ใส่ก็โอ้งโอ้อะไรก็ไม่รู้
อ๋อลิเกเก่าปะเนี่ย
เข้าไปลูก
โอ้
ใส่
ใส่ได้เหรอคะ
เหม็น
เหม็นออกเลย เท้าเหม็นออกไป
เอาคนต่อไป
เจ๊เบียบ
ไม่ยอมทำความสะอาด
อะไรคะ
ขอซินดี้ลองใส่รองเท้าแก้วหน่อยได้ไหมคะ
ก็ดีเหมือนกันนะหนูถ้าเกิดหนูใส่รองเท้าข้างนี้ได้แล้วก็หนูก็จะได้สยุมสยุมพรกับเจ้าชาย
สยุมพรเหรอคะ
แต่งงานนะคะ
เอาเชิญเลยครับคุณซินดี้ครับ
นางซินดี้
แต่ว่าทั้งสามคนใส่ไม่ได้นะครับ
เดี๋ยวจะลองถ้าพอดีนะเป็นโชคดีเลยนะคะ
เป็นบุญของเราจ้ะ
ใส่ไม่ได้ค่ะ
โอ้ ใส่ไปข้างในสิลูกอย่าตื่นเต้นมากอืม ใส่ไป
เ
ฮ้ยใส่ได้เหรอคะ
นิ้ว
แล้วเอาเข้าไปทำไมล่ะนิ้วอ่ะ ตายแล้ว
ใส่ไม่ได้ค่ะ
ซินดี้ก็ใส่ไม่ได้
นี่ใส่ไม่ตายไม่ตายนี่ก็ไม่ตายนี่ก็ไม่ตาย
แล้วใครจะใส่ได้
สรุปแล้วก็คือพวกคุณทั้งสี่คนที่มีใครใส่รองเท้าได้เลย
เป็นไปไม่ได้เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวสโนไวท์ลองใส่ให้ก็ได้ค่ะ
นี่สโนไวท์หรือสโนแบ็ก
สโนไวท์แต่ไปตากแดดมาค่ะ
สโนไวท์เหมือนแบ็คแมน
นี่ไอ้ดูตู้เพลง ไม่ใช่เป็นสโนไวท์ได้ไงเนี่ย
เอาวงการบันเทิงอะค่ะจะเป็นอะไรก็เป็นได้ทั้งนั้นละค่ะ เดี๋ยวจะใส่รองเท้าให้นะคะ
ใส่ดิ
ฮะ
เป็นไงเป็นไงใส่ได้ไหม
โอ้ยเล็บขบน่าจะแตกค่ะ
ลองใส่สิหนู
โอ้ยแค่ดูก็ใส่ไม่ได้แล้ว ไหน จะไปใส่ได้ได้ยังไง
ตายแล้ว
เฮ้ย
ฮะ
ฮะ ฮะ
นี่
ชีต้า
ชีอะไรชีต้า
ลูกมัน
ใส่ใส่ได้เหรอครับ
อะไร
เอาปะจับเป๊ะ
อะไรนะ
เอาใส่ได้เป๊ะ
อ๋อ
ไม่จริง
แสดงว่าเธอใส่รองเท้าข้างนี้ได้เธอก็จะได้ไปแต่งงานกับเจ้าชายเป็นเมียเจ้าชาย
เป็นคู่ครองเป็นเมียเจ้าชาย
ไม่จริง
ยินดีมากเลยเพคะ
เดี๋ยวฉันไม่ยอม
อะไร
ฉันไม่ยอม
ไม่ได้
เดี๋ยวเดี๋ยวแย่งอะไรกัน
ฉันอยากเป็นเมียคุณ
ไม่ได้พวกคุณโวยวายอะไรกันครับพวกคุณจะโวยวายกันทำไม
ก็เป็นเจ้าหญิงไงคะ
เจ้าหญิงที่ไหนเอาอะไรมาพูด
ได้ไปอภิเษกสม
สมรส บ้าหรือเปล่านี่ที่เจ้าชายเขาเอารองเท้าแก้วไม่ให้ใส่เนี่ยเขาไม่ได้มาใส่หาเมีย
อ้าว
เขามาใส่หาใคร
เขามาใส่หาคนขับรถ บ้าเปล่าคนขับรถใส่รองเท้าแก้วนั่นรู้เปล่า
อ๋อ
เจ้าชายคนรวย
อ๋อ โล่งอกไปว่าตายกินส้มตำโชคดีนะคะ
เดี๋ยวนะครับพวกคุณสองคนเป็นใครกันล่ะครับ
ในน้ำของข้าพเจ้า มีน้ำอยู่แล้วจะขาย
ลูก คนละเรื่องเอ้า
จริง
แต่เราไม่ได้มาคน
เดียว
เราไม่ได้มาคน
เดียว
เรามากับลูก
ชาย
ชาย มากับลูกน้อง
เป็นแฟนของติง
นางนางตังนิ่งทังเอิงเอย
น้องแอง
จี้
กับพี่ติง
ลี่
ไปพอดรักกันบนสะพานสัง
โฮโลเล่งเตะโฮโลเล่งเตะ
ใช่ ตอนนั้นน้องอะไร